ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ใหม่ก็อยู่กับน้องระดมยศมาเจือค่ะ ผู้ที่คว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาว่ายน้ำไทยค่ะ ก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีด้วยกับเหรียญทองแรกของทัพนักว่ายน้ำไทย รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับ แล้วก็ดีใจครับ ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ผลที่ออกมาก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจมากสำหรับตัวผมเองครับ
ตอนแรกเลยเราคิดไหมว่าคู่แข่งของเราเรามองแต่ละคนแล้วเนี่ยโอกาสมันจะเป็นยังไงบ้าง
50-50เลยครับ เพราะว่า200เงี้ยระยะ200ผมก็ไม่ได้ที่จะแข่งบ่อย เพราะว่าผมก็คิดว่าเราก็ประสบการณ์นะครับ แข่งมาเยอะ เราก็ว่ายตามน้องเข้าไปแล้วกัน เพราะอายุห่างกัน10 ปีครับแต่ผมกับน้องเขาผมก็ว่ายตามน้องไป ก็เดี๋ยวค่อยไปเร่งตอนหลังเนี่ย ผมก็ทำงั้นแล้วมันก็แผนนี้มันก็ใช้ได้ผลนะครับ
ก็เปิดหัวเหรียญทองแรกได้ดีสำหรับเราเอง แล้วก็เลยตั้งเป้าในรายการนี้ว่ายังไงบ้างในซีเกมครั้งนี้ ตั้งเป้ายังเหลืออะไรบ้างคะ
ที่จริงก็ตั้งเป้าไว้ที่กบ100ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะกดดันอะไรมาก ก็คือทำเต็มที่ครับ เพราะว่าผมก็ เรียกว่าอะไร แข่งมาเยอะประสบการณ์ก็สอนเราในหลายๆอย่างครับ เคยล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็พยายามว่าแบบ จำบทเรียนที่ได้เรียนรู้มาอะไรเงี้ย แล้วก็มาปรับใช้กับการแข่งขันในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับ
ท้ายนี้ฝากถึงเพื่อนหน่อยเพื่อนที่เราเจมอนเนาะที่โดนตรวจโดบไปค่ะ เรามองว่าการตรวจโดบเป็นยังไงอยากเตือนเพื่อนๆว่ายังไงบ้างการกินอะไรนี่ต้องระมัดระวังขนาดไหน
การกินผมคิดว่าก็เดี๋ยวนี้ นักกีฬาหลายคนกินเวย์โปรตีนเยอะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมถามพวกพี่ที่เขา เช็คด้วยตรวจโดปที่กกทนะครับเขาก็บอกว่าต้องก็คือเราต้องระวังอะไรเงี้ยว่าแบบบางยี่ห้อมีสเตียรอยด์เงี้ยเราไม่ทราบเงี้ยมันก็พูดยากครับเพราะว่าพวกนี้เขาไม่ได้เขียนบอกในฉลากอยู่แล้วอะก็คือกินอะไรก็ต้องระวังใช่ก็เสียดายครับเพราะว่ามันก็มีผลกระทบต่อเหรียญของสมาคมอะไรเงี้ยครับ ก็เสียดายครับ ก็ทำไงได้มันผลมาก็ต้อง คนที่เหลือก็ต้องรับผิดชอบสู้ต่อไปครับ ก็ต้องเดินต่อครับ
ค่ะและนี่ก็คือเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาว่ายน้ำไทยค่ะ แล้วใหม่ก็ต้องฝากให้ติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับระดมยศกันต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ